สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N5 และทีม N4 มาดูวิธีการใช้งานคำช่วยวะและคำช่วยกะกันค่ะ วิธีการใช้งานแรกของคำช่วยวะคือ ยกคำนามขึ้นมาเป็นหัวเรื่องค่ะ ตัวอย่างเช่นประโยคนี้私はกระต่ายですฉันคือกระต่าย หรือฉันชื่อกระต่ายก็ได้นะคะ ก็เป็นการยกตัวเองขึ้นมาเป็นหัวเรื่องในการแนะนำตัวค่ะ ตัวอย่างที่2ธนากะซังวะอิชาเดสคุณธนากะเป็นหมอ ก็เป็นการยกบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อคุณธนากะขึ้นมาเป็นหัวเรื่องเพื่ออธิบายว่าเขาทำอาชีพอะไรค่ะ หรือตัวอย่างที่3ไทโนะนัตสึวะโตเตโมอัตสึเดสฤดูร้อนของประเทศไทยน่ะ อากาศร้อนมาก ก็เป็นการยกฤดูกาลของประเทศไทยขึ้นมาเป็นหัวเรื่องค่ะ แล้วก็อธิบายว่าฤดูกาลนี้มันมีสภาพเป็นยังไง ส่วนวิธีการใช้งานแรกของคำช่วยกะ จะใช้ชี้ประธานของประโยคค่ะ ประธานของประโยคก็คือผู้ที่ทำกริยาของประโยคนั้น หรือผู้ที่เป็นเจ้าของคุณสมบัติหรือสภาพอะไรสักอย่างค่ะ ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้โออิชิเคกิเดสเน่เป็นเค้กที่อร่อยจังเลยนะ誰が作ったんですかใครทำหรอ อีกคนนึงเขาตอบว่า姉が作ったんですพี่สาวฉันทำน่ะ พี่สาวก็จะเป็นประธานของประโยคนี้ เพราะว่าเป็นผู้ที่ทำกริยาของประโยคนี้ค่ะ เป็นคนทำเค้ก หรือตัวอย่างที่ 5ほら見て犬が川で泳いでいますอุ๊ย ดูสิ สุนัขกำลังว่ายน้ำที่แม่น้ำ สุนัขในประโยคนี้ทำหน้าที่เป็นประธานค่ะ ก็คือเป็นเจ้าของการกระทำ เป็นผู้ที่ว่ายน้ำในแม่น้ำค่ะ วิธีการใช้งานแบบที่2ของคำช่วยวะค่ะ คือใช้ชี้ข้อมูลเก่า ข้อมูลเก่าคืออะไร ก็คือสิ่งที่ผู้พูดและผู้ฟังเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นเรื่องอะไรค่ะ ส่วนคำช่วยกะจะใช้ชี้ข้อมูลใหม่ ข้อมูลใหม่ก็หมายความว่าเป็นเรื่องราว เป็นสิ่งที่ใครคนใดคนหนึ่งรู้อยู่เพียงคนเดียวค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 6 กัน คุณเอพูดว่าไวโอโนมิมาโช ดื่มไวน์กันเถอะ แล้วเขาก็ดื่มไวน์กันค่ะ คุณ B บอกว่าโออิชิเดสเนะ อร่อยจังเลยนะ คุณ A ก็เลยบอกว่า A このワインは木村さんがくれましたよใช่ ไวน์นี้น่ะ คุณคิมุระให้ฉันมาเองแหละ คำช่วยวะในประโยคนี้ ชี้ข้อมูลเก่า นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับไวน์ค่ะ สถานการณ์ของตัวอย่างที่ 6 เนี้ย คุณ A กับคุณ B เขากำลังดื่มไวน์กันอยู่ค่ะ ก็แปลว่าคุณ A และคุณ B เข้าใจตรงกันว่ากำลังทำอะไรอยู่ ก็คือดื่มไวน์ขวดนี้อยู่ ส่วนคำช่วยกะใช้ชี้ข้อมูลใหม่ นั่นก็คือข้อมูลที่บอกว่าคุณคิมุระเป็นคนให้ไวน์แก่คุณ A มา แปลว่าคุณ A รู้เรื่องราวนี้อยู่คนเดียวนะคะ ก็เพราะว่าคุณคิมุระให้คุณ A ไม่ได้ให้คุณ B คุณ B ไม่รู้ว่าไวน์ขวดนี้มาจากไหน มาจากใคร ดังนั้นก็จะเป็นข้อมูลใหม่สำหรับคุณ B ค่ะ ดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่ 7 คุณ A พูดว่าこれ綺麗な絵だねอันเนี้ยเป็นรูปภาพที่สวยจังเลยนะ คุณ B ก็เลยตอบว่าありがとうขอบใจนะその絵は私が描きましたรูปภาพนั้นน่ะ ฉันวาดเอง คำช่วยวะใช้ชี้ข้อมูลเก่า ก็คือชี้รูปภาพ ภาพวาดที่คุณ A กับคุณ B เขากำลังดูกันอยู่ค่ะ เขากำลังดูภาพวาดภาพเดียวกันอยู่ค่ะ ส่วนคำช่วยกะใช้ชี้ข้อมูลใหม่ นั่นก็คือฉัน เป็นคนวาดเองนะ คุณ B เป็นคนรู้เรื่องราวนี้อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นคนวาดมันออกมาเอง ก็เลยเป็นข้อมูลใหม่สำหรับคุณ A ค่ะ วิธีการใช้งานที่ 3 ของคำช่วยวะ คือ ยกสิ่งหนึ่งขึ้นมาเป็นหัวเรื่อง เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบกับอีกสิ่งหนึ่ง อย่างเช่น果物は食べますが野菜は食べませんผลไม้น่ะ กินนะ แต่ผักน่ะ ไม่กินหรอก เป็นการเปรียบเทียบอาหารสองอย่างค่ะ อาหารอย่างแรกเขากิน อาหารอย่างที่สองเขาไม่กิน หรือตัวอย่างนี้日本語は好きだけど英語は好きじゃないภาษาญี่ปุ่นน่ะชอบนะ แต่ภาษาอังกฤษน่ะไม่ชอบ ก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างภาษาสองภาษาค่ะ ภาษาหนึ่งเขาชอบ แต่อีกภาษาหนึ่งเขาไม่ชอบ ส่วนวิธีการใช้งานแบบที่ 3 ของคำช่วยกะ คือ แสดงการยกเว้น หรืออธิบายว่าสิ่งที่พูดถึงนั้นน่ะไม่รวมกับสิ่งอื่น อย่างเช่นตัวอย่างที่ 10 ค่ะこのクラスにキムさんが留学生ですคุณคิมเป็นนักศึกษาต่างชาติในชั้นเรียนนี้ ก็หมายความว่าในชั้นเรียนนี้มีคุณคิมแค่คนเดียวที่เป็นนักศึกษาต่างชาติค่ะ ส่วนคนอื่นๆเป็นนักศึกษาของประเทศนั้นทั้งหมดเลย และวิธีการใช้งานแบบที่ 4 ของคำช่วยวะค่ะ คือ เมื่อการกระทำของประธานเชื่อมโยงไปจนถึงท้ายประโยค เราจะใช้คำช่วยวะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ 11妻は病気の時会社を休みますภรรยาของผมน่ะตอนที่ป่วยจะหยุดงาน ประโยคนี้การที่ใช้คำช่วยวะ ก็จะแสดงให้เราเห็นว่าตอนที่ภรรยาของผู้พูดเขาป่วย ภรรยาของผู้พูดเขาก็จะหยุดงานด้วยค่ะ การกระทำของภรรยาครอบคลุมไปจนถึงท้ายประโยคเลยค่ะ ส่วนวิธีการใช้งานแบบที่ 4 ของคำช่วยกะ คือ เมื่อการกระทำของประธานเชื่อมโยงแค่ภายในประโยคย่อยเท่านั้น เปรียบเทียบประโยคที่ 11 กับประโยคที่ 13 นี้นะคะ จะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น妻が病気の時会社を休みますตอนที่ภรรยาของผมป่วย จะหยุดงาน ประโยคตัวอย่างที่ 13 ข้อความส่วนหน้าเขาใช้คำช่วยกะ ก็จะสามารถอธิบายได้ว่าการกระทำของภรรยาเกิดขึ้นแค่ในประโยคย่อยเท่านั้น นั่นก็คือภรรยาป่วย การกระทำของภรรยาในประโยคนี้ไม่ได้ครอบคลุมไปจนถึงท้ายประโยคนะคะ การหยุดงานเป็นการกระทำของคนอื่นค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นการกระทำของสามีก็ได้นะคะ ตอนที่ภรรยาของผมป่วย ผมจะหยุดงานแบบนี้ค่ะ ดูตัวอย่างคำช่วยวะแบบที่ 4 เพิ่มอีกสักตัวอย่างหนึ่งค่ะ ตัวอย่างที่ 12私は山田さんの本を読みますฉันจะอ่านหนังสือของคุณยามาดะ ฉันเป็นประธานของประโยคนี้ แล้วก็จะทำกริยาของประโยคนี้ด้วยก็คืออ่านหนังสือค่ะ เปรียบเทียบกับตัวอย่างที่ 14私は山田さんが書いた本を読みますฉันจะอ่านหนังสือที่คุณยามาดะเขียน คำช่วยวะในประโยคนี้ชี้ประธานของประโยคหลักนะคะ ซึ่งเป็นผู้ทำกริยาตัวสุดท้ายของประโยคค่ะ ฉันเป็นคนอ่าน ส่วนคำช่วยกะตัวนี้ชี้ประธาน ของประโยคย่อยค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ทำกริยาในประโยคย่อยนี้เท่านั้น เป็นคนที่เขียนหนังสือค่ะ ฉันเป็นคนอ่าน ส่วนคุณยามาดะเป็นคนเขียนหนังสือ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ ที่กำลังทบทวนวิธีการใช้งานคำช่วยวะ และคำช่วยกะกันอยู่นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ช่องญี่ปุ่นย่อยง่าย รบกวนกดกันคนละหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายนะคะ คลิปหน้าจะมีคำช่วยตัวอื่นๆตามมาฝากติดตามด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ